สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เบาเลยก็มาที่บ้านโพนสว่างอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ก็ พอดีว่าเห็นเมียเรามาก็เลยสิสัมภาษณ์เมียเราต่อก็เลยจาก คลิปพ่อเฒ่าที่ว่าเมียเราลักเงิน แต่ว่าเมียเราน่ะ สิสัมภาษณ์เราเบิ่งว่าเราลักแท้บ่เมียเราน่ะ หรือว่าเว้าตัวกันอีกแล้วนะพี่น้องผู้หนึ่งก็ว่าผู้หนึ่งเคยลักผู้หนึ่งก็ว่าผู้หนึ่งลักเนี่ย ผู้หนึ่งว่าบ่ได้เอาผู้หนึ่งก็ว่าแนวใดก็ ลักนะ ก็เลยสิสัมภาษณ์เบิ่งว่าลักแท้บ่ถ้าบ่ได้ลักก็ คือบ่ได้ลักเนาะพี่น้อง ก็เป็นอะไรจังว่าลักเงินกันนะผัวกับเมีย หรือว่าอัน ลอยเอาแบบบ่บอกบ่หรือว่าบ่ได้เอา ก็อีกเรื่องเนาะพี่น้องโอเคพี่น้องไปเดี๋ยวเราสิไปสอบถามแล้วกันเลยแมงมีพี่น้องเอ้ย พี่น้องนั่งบอลเก่าเลย เพราะว่าผัวเราหนีแล้ว สบายดีสบายดี
สบายดี
เป็นจะได้นี่ฮะ
อยู่แบบนี้แหละ
คือได้ยินว่าผัวว่า กระเจ้าว่าลักเงินเราแม่นบ่
บ่ได้ลักนะเราลืมไปชื่อนั้นชื่อนี้แล้วลืม
โอ้เราเล่าสู่ข่อยพัง
เฮาบ่ได้เคยลักทองเงินน่ะ
เราเล่าสู่ข่อยพังแต่ข่อยมาแต่อีดผู้ใดฮะ
เพิ่นชื่อนั้นชื่อนี้เห็นบ่ ตอน จะเอาให้เงินเพิ่น50ก็ไปซื้อว่า ว่าเงินเช้าบ่เขาบ่แม่นเช้าได้ใบ50ได้นี่ฮะ เพิ่นชื่อนั้นชื่อนี้อย่าเพิ่นลืม
เออ เพิ่นว่าเพิ่น
เฮาบ่เคยลักดอก คันว่าเงินให้ฮะ คันเบาตัวช่วยหาบ่ได้ให้จักกีบเงินน่ะ แล้วซื้อกินผู้เดียวนี่ก็ แล้วเอาไปซื้อกินผู้เดียวบ่ได้ปันให้อันนี้ก็
เราซื้อกิน เราซื้อกินผู้เดียวบ่แต่ละเทื่อนะ
โดย
เวลาข่อยเอาให้นะ
โดย
เราบ่ซื้อให้เจ้ากินบ่
โดย
โอ
ก็ลูก้มาขอเงินขอในพ่อเงินบ่มีบ่มี บ่ได้ให้
เพิ่นให้บ่คันลูกขอเงินน่ะ
ให้ไรนี้
ได้หนีเฮ็ดหยังน่ะ
จักเพิ่น
เงินเพิ่น17,000เพิ่นเว้าเพิ่นไว้ในถุงน่ะแล้วล่ะหาบ่เห็นเพิ่นว่าน่ะ
เฮามาบัดเพิ่นว่าไปซื้อน้ำหวานมากินให้เด้อเพิ่นไปหาเงินมาบ่เห็น บ่จักนำเจ้าแล้วจะเอาไว้ใช้วะ
เพิ่นละให้เจ้าบ่
ก็ให้แหละ อันนี้ก็ เงินบ่ได้เชื่อเพิ่นดอกไปขายเพิ่นอยากกินกาแฟเลยเอาเงินเชื่อน้องนี่แหละไปขาย ได้เงิน10,000บัดลูกว่าจะกินน้ำปั่นบัดซื้อให้ซะ3,000แล้วว่าลักในนั้นลักในนี้แล้วเชื่องไว้กินว่ะ
เอาเสื้อแบบใด
แม่นแหละ เสื้อแขนยาวค่ะ
คือขายมัน
บ่มีเงินนี่เลยขายเพิ่นจะกินกาแฟเด้ แต่ว่าอันนี้ผู้ไล่ให้ไปขาย
ซื้อกับ บ่แม่นบ่เสื้อเพิ่นน่ะ
บ่แม่นเชื่อน้องนี่แหละไปขาย
โอ้เพิ่นว่าว่าเสื้อเพิ่น
เชื่อน้องนี่เชื่อขันยาวเขาให้เลยบัดเพิ่นว่าโอ้ยอยากกินกาแฟเลยไปขายซื้อกาแฟให้เพิ่น
มีบ่คนซื้อน่ะเสื้อ
มี
เท่าใดฮะ
บ่ได้หลายดอก10,000
ขายได้10,000
แม่นแล้ว ได้ซื้อกาแฟให้เพิ่นซองหนึงบัดเพิ่นว่า เงินไปใช้เบิด เงิน10,000มันสิได้เท่าใดกาแฟนี่ซองหนึงก็2,000แหละ
เงินขายเสื้อนั้นบ่ว่าเจ้าลักเลยนี่
แม่นแหละ
ฮะ
แม่นแหละ
อ้าว
เงิน เพิ่นช่วยนี่ก็
ใช้เพิ่นว่าลูกเพิ่นอยู่เซโนเอามาให้17,000กีบ
บ่แม่นนะ บ่แม่น
เงินมันได้ใช้จ้ะ
จักนำเพิ่นแบบเพิ่นถ้าเพิ่นซื้อบางลำมาเด้เนาะ ใช้บางลำในนี่ว่าเขายืมบัดสุดท้ายแล้วเราขายให้เขา100,000
ขาย มันยังเป็นบังลำนะ
บางลำอันนี้บางลำเขาพัง
วิทยุนะบ่
แม่นแล้ว
เออ
แล้วไปขายใช้บางลำไปใช้บ่ สุดท้ายไปขายเขาว่าขายให้100,000ว่าเขายืมตัวลูกตัวเมียเงินกีบหนึ่งก็บ่เห็น
เออ เงินกีบนึงก็บ่เห็น
แม่นแล้ว อันนี้ก็เพิ่นช่วยก็ยันบ่เห็นนะเพิ่นยันเพิ่นบ่ให้จักกีบอันนี้ก็
ว้าข่อยบอกอยู่ว่าซื้อยาซื้อหยังกินนะจำเป็น
ซื้อกินฮอด
หรือเพิ่น อันนั้นบ่ หรือเพิ่นรับหลังแล้วเพิ่นบ่ให้บ่
บ่ให้รับหลังคันให้ เขาว่าปานให้อันนี้ให้เมียเจ้าอันนี้ให้เจ้าเลยได้แบบน่ะ
แม่นบ่
แม่นแล้ว
เอ
บ่ได้ให้ได้
อคัน โยของเจ้าผัวเมียกันข่อยให้ผู้หนึ่งแล้วก็แล้วแล้ว ให้ผู้หนึ่งแล้วก็ปันกันแล้ว
อันนั้นแหละแม่เฒ่า บางเทื่อก็ด่าขี้ทุกข์ขี้ยากนั่นแนวนี้เว้าแม่เฒ่าฮะ
ด่าไม่เฒ่าบ่
แม่นบางเทื่อแม่เฒ่าได้ยินแล้วบัดละฮ้าย
ด่ายังด่าไม่เฒ่า
ด่าเว้าแนวนั้นแนวนี้แหละ อยู่เฮือนเราก็ด่า กับแม่เฒ่าว่านี่แม่เฒ่าตั้งให้ข้าวเครื่องคู่ ตั้งให้แล้วเพิ่นว่า กูบ่ได้กินย้อนแม่เฒ่าบ่ได้กินย้อนแม่มึงว่ะบ่ได้กินย้อนเอื้อยน้องมึงว่ะ ผู้ไปย่องกลางบ้านผู้เป็นแม่เฒ่าตัวเองเอาข้าวให้บ่ได้ย่อง
ด่าไม่เฒ่าบ่
แม่นแหละ บางเทื่อได้เงินหา ก็ให้เลยน้องสาวค่ะ ได้กินน้ำมันปลาก็มันยื่นให้กีบหนึ่งก็บ่ให้มันมันก็เว้าอยู่ บ่แม่นดอกสิได้หลายนำพี่อ้าย ได้20,000หรือ50นี่ก็ได้ ปลาเขาก็ยื่นให้ข้าวบ่มีเขาก็ตักให้เอาเขาไปตึกอยู่ดุงเด้
ป่ามาได้ใช่
เขาบัดหันให้
อัน
วานนี้มันก็เก็บมาให้ปลา
น้องสาวบ่
แม่นแล้วอ้าวผู้เว้านำเจ้าหั่นแหละ
เออ เราบ่ได้ไปไสบ่นี่
บ่อยู่
เราบ่ได้ไปกรุงเทพบ่
อยู่บ่ได้ไปไส อยู่นำแม่แม่ก็บ่มีไผอยู่
เพิ่นเลยอยู่ติ
แม่นแหละเราว่าคนประสาทน่ะ
แม่บ่ประชาติ
แม่นแหละคันเว้าได้บ่ได้แน่บ่คันเว้าเลยได้ยินแล้วช็อกโลด
เราบ่เครียดบ่อันพ่อเฒ่าเอ้ยอินพ่อเฒ่าดานะพ่อเฒ่าสุนทรดา
เครียดหั้นแหละเราบ่มาใกล้เรา กลางวันเราว่าคิดอีต้นอยู่ เราเราเว้าเจ็บปานหยัง เขาก็อยากให้อยู่หั้นเราช่างเราเว้าเป็นนะเขาเว้า เขาอีต้นอยู่เขาเว้า ว่านี่ก็เฮาไปขอเขา จนว่าดึกนึ่งข้าวคืนนี้ได้กิน
ขอได้หลายเติบบ่
พอได้กินช่องคาบนี่นะ
ขออยู่ไสน่ะ
นำแม่เฒ่า
ขอกินมื้อนี้บ่แต่ละปี
ขอแบบนี้แหละบางเทื่อได้เงินแบบบางเทื่อเพิ่นอันนั้นอันนี้มาช่วยแล้วก็ไปซื้อ เทื่อละแสน
แสนหนึ่งจะได้5-6โลนี่บ่จักเนาะ
เออ
โอ้สรุปแล้วเจ้าบ่ได้เอาเนาะ
โดยบ่ได้เอาจักกีบให้เป็นหยังก็ได้ แต่แม่เฮาอะเอาไว้เงินในนี่เฮายังบ่ได้เอาจักเทื่อมีแต่ขอ คันเฮาอยากได้นั่นได้นี่แล้วเฮาขอ
เพิ่นเว้าว่าเจ้าเคยเอาเพิ่นว่า หรือเพิ่นเว้าไปชื่อเพิ่นบ่
บ่ได้เอานะ แล้วเว้าไปซื่อๆ เว้าคันเอาเงินให้แล้วมีแต่ไปให้ ชื่อเรื่องเอื้อยน้องเรื่องว่า ได้กินนำเขาก็ให้เทื่อเช้าบ่ได้หลาย เฮาบ่ หันเฮาบ่หันมั่งคือเขาเขาไปหากินบ่เขายืน มื้อนี้ก็น้องก็ไปหาหน่อไม้มาแกงแล้วก็แบ่งให้มื้อนี้ เราบัดเว้าว่าบ่ได้กินญ้อนหยังเขาเว้ากับหลัง
บ่ได้กินย้อนบ่ล่ะเว้าอะ
แม่นแหละ
ว่าบ่ได้กินย้อนพี่น้อง
โดย
โอ้เรื่องมันน่าจะเป็นแบบนี้นี่เองจักไผเว้าจริงเว้าแท้แล้วบัดนี้
หวัง เจ้าให้เงิน 40,000 ก็บ่ได้ให้จักกีบ
รับหาเจ้าจะขีบบ่
โดยอยากซื้อยาก็กินก็บ่ได้ซื้อไออยู่เฮาก็ ไปชักยาก็บ่ได้ไปไข้ แต่ไปตัดอ้อยพู้น เฮาก็ตายเลยไปตัดอ้อยบางเทื่อซื้อข้าว
เจ้าบ่ ลูกเพิ่นเด้มายามอยู่บ่คุมื้อนี่คือว่าลูกเพิ่นเอาให้เงินน่ะ
ลูกก็บ่ได้มานะเขาปะเขาถิ่มแล้วเว้าเก่งคันเขาเอาเงินให้ยืมเงินแหละ เงินส่ำนั้นกูแจกให้มึงซะเขาก็บ่มานี่ลูก
เออเพิ่น
เขาก็พอใจ
เว้ากับลูกบ่
แม่นแหละ เงินส่ำนั้นกูแจกมึงซะว่ะ แนวลูกเขาบ่มีเขาก็บ่มีแหล้ว คือเฮาหั้นแหละ
เพิ่นยืมเงินนำอันนั้นนำลูกบ่หรือลูกยืมเงินนำเพิ่น
ลูกเอาเงินนำเพิ่นเด้ไปเฮ็ดเฮือน
แต่โดนบ่ได้
โอ้ย2-3 ปีนะ ก็เว้าว่าอีน้อยนี่ลูกไข้ก็ บ่ได้เบิ่งเอ้ยลูกเอ้ยเป็นจั่งใดไข้บ่ในนั้นในนี้บ่บ่ไปใกล้ คันเมียก็ไข้นอนลอยก็บ่ได้ไปใกล้
อืม
อยากซื้อยากินก็บ่มีเงิน เบิดคืนก็ไออยู่หั่น
เงินเอาให้อัน200,000ปลายนี่เพิ่นสิปันอยู่บ่เจ้าว่า
บ่ปัน ถ้าเบิ่งแล้วนะ
แนวใดก็บ่ปันบ่เจ้าว่า
บ่ปัน กัน จะเมื่อแล้วสิปัน
<laughs>
เราเว้าซื่อๆเว้าความ เจ้าว่าปันเอาความว่าเจ้าพูนไปวิทย์ผู้เราบ่ปันน่ะ
ปลากระป๋องเด้เราสิปันจะกินอยู่บ่น่ะ
บ่ปันดอก
น่าสิปันอยู่ดอกปลากระป๋องเนาะ
บ่สู้กิน เฮาก็มาอยู่นำเราแต่เลือดออกเลย อยู่เฮาบ่ได้เงินก็เราบ่ได้ให้ได้
อืม
อยู่ไปซื่อๆ
เราเลือดออกเราเลือดออกเราเหี่ยวในเหี่ยวแล้วบ่
แม่นแหละเลือก เหี่ยวนั้นว่า เลือดชัดจวกๆโลด
แต่ญาติเนาะ
แม่นแหละ เมื่อยอยากไปโรงหมอก็บ่มีเงิน
ลูกก็บ่มาใกล้เลย
บ่มาใกล้เลยคันว่าเว้าพื้นฮะเป็นจั่งอาย เต็มแล้วโอนหะเลือดฮะ
อืม
โอใหญ่นะฮะ
อืม
ผมก็เต็มผม2-3ผืนนะ
เหี่ยวใช่ผมบ่
ยังมีแต่เลือดนั่นแหละมันออกบ่ทันไปบ่ทัน ชัดดวกๆเป็นตาย้านบ่เคยเห็นแต่ลูกเฮาใหญ่สองคนยังบ่เคยเห็นจักเทื่อ
อืม โอ้บ่เคยเห็นแบบนั้น
นั่นแหละ
เออเอา สรุปแล้วก็บ่ได้ลักเนาะ
นั่นแหละ
เงินแล้วนะ เออดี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  เราว่าเจ้าลักเงินเราเจ้าเคยลักเงินเราเรา
นั่น
มีเท่าไหร่ก็ลักมาจนเบิดแล้วว่ะ
ว่ายังจะคืน ว่ายังจะไป ซื้อยาได้ไออยู่เจ็บคอก็บ่มีเงิน
เจ้าบ่ขอนำผัวเจ้าบ่
คอก็เพิ่นบ่ให้เพิ่นว่า
แนวใดก็บ่ให้บ่เจ้าว่านะ
บ่ให้
100% หรือบ่บ่าวเพิ่นบ่ให้นี่
บ่ให้ให้บ่10,000 เท่านั้นแหละ
เออ
คันสิให้ก็ ตอน
อืม
บ่าวมาส่งมาช่วยเรา ลูกมาขอค่ะได้เงิน5,000ชื่อหยังสิจุก
เราให้พร้อมบ่ฮะ
ให้พร้อม
ให้เรื่องอีช่าง
แต่เฮาอยู่ปักเชนี่นำเราไปอยู่ปักเช แล้วให้ว่า ลูกนี่บ่แม่นลูกข่อยได้ว่ะ แล้วเฮาก็ปบมา
จูปากเซ่ใช่บ่
แม่นแหละอยู่นำลูกเพิ่นอยู่ปักเช แล้วปบมามาอยู่นำแม่ แต่แม่เลี้ยง
เจ้า เคยนำไปอยู่นำลาวอยู่
เคยนำแล้วตีอยู่ผู้เขาอีต้น
ตีเจ้าบ่
แม่นแหละเขาอีต้นแล้วเขาเอาเงินให้จ้างรถมา
แบบ
แล้วว่าอย่าเอาไว้ลูกเลยเขาว่าเอาไว้ให้ยังลูกเขาหลานเขาเขาขึ้นฮอด แล้วบอก ลูกนี่บ่แม่นลูกข่อยได้ฮะอันนี้ยังจื้อเราเว้าฮะ
อืม
แล้ว แม่เฒ่าเลี้ยงจนว่าใหญ่บัดมาหาแต่มันใหญ่นี่มาว่ะ ขึ้นฮอดลูกลูกใหญ่แล้วกูสิหนีว่ะ เพิ่นจึงมายั่วเอาอีนี่นี่แหละเฮาบ่ให้
อืม
ให้ยังแม่เลี้ยงจนว่าใหญ่แม่ขึ้นฮอด แม่เฒ่าก็ขึ้นฮอดแล้วว่ามัน ถ้าเราอยากไปให้เราไปผู้เดียวว่ะ หลานกูบ่ให้
โอ้เพิ่นบ่ให้บ่หลาน
บ่ให้เราเลี้ยงจนว่าใหญ่ คันว่าเพิ่น เจ็บท้องนะลูก แม่เฒ่าก็โทรมาเด้อแม่เจ้าได้ลูก เจ็บท้องนะลูกโอ๊ยบ่มีเงินบ่มีเงินก็มา ก็อยู่คำอยู่กำมีแต่แม่เฒ่าเบิดเฮ็ด
แต่กี้เพิ่นบ่
แม่นแหละ
โอ้ ให้กันอยู่หั่นเนาะแต่เจ้าก็เนาะ
ให้คุมื้ออันนี้ก็ เฮานอนอยู่หั่นแล้วจมว่าใช่เฮาว่าบ่อยากได้ยินแล้วเฮาไปอยู่เฮือนแม่เฒ่าซะก่อน
อืม
ก็เราอยู่ผู้เดียวเราบ่ได้จมหั่น
คันอยู่ผู้เดียวแล้วบ่จม
แม่นแหละ ว่าบ่นึ่งข้าวเราฮอด ว่าเช้านี้ก็นึ่งข้าวเราว่าเรานึ่ง
แต่เจ้าบ่หนึ่ง
แม่นแหละ
เราว่าเรานึ่งข้าวเองเราอะ
มีแต่เฮานี่นึ่งข้าวก็เฮา
แต่เจ้าบ่เบิ่ง
น้ำก็เฮาต้มให้เช้านี้ต้มน้ำมันยังได้นึ่งข้าว
อืม
ต้มให้เพิ่นกิน
โอ้โอ้โอ้
เพิ่นเว้า เอ๊ะเพิ่นไปซื้อหยังตอนนั้น เจ้าให้เงินเพิ่น50และผู้ในหานั้นบ่แม่นได้ใบเช้าใบ50ได้อันนี้ค่ะ เราลงเราลืมค่ะอันนั้นแหละเฮา
อืม
คือย้านเป็นแบบนั้นแหละเราเงินให้
โอ้ บางเทื่อเราก็ลงว่างไว้บ่
แม่นแหละ
โอ้ลงว่างไว้ก็ว่าเมียเอา
บางเทื่อบ่ลงบางไว้บางเทื่อเราซื้อเบิดบางเงินยัง
อืมซื้อเบิดระวังเงินยังคือเก่า
แม่นแหละ กับบังลำทำเพิ่นมาทำบ่เห็นบังลำ
เออเอ้าโอเคใช่นะ บ่ได้เอาเนาะ
โดย
สรุปแล้วก็คือบ่ได้เอาละท่านผู้ชมไปเราลงว่างไว้เมียเราบอก ก็ต่างคนต่างอันนั้นเนาะต่างว่ากัน ย่าผัวเมียกันพี่น้องเอ้ยก็ให้เพิ่นถึกกันไว้ สรุปแล้วเราก็บ่แบ่งเงินให้เจ้าดอกเนาะ
โดย
อะไรก็ได้เจ้าอยากซื้อยาก็บ่ได้ซื้อบ่
บ่ได้ชื่อ
เดี๋ยวก็ซื้อให้ไว้ซื้อยาซะนะ เด้อ ไว้ซื้อยากินเจ้า
โดย
จะบอกแล้วเด้อ
โดย
อ้าว นี่50
ให้ ขอบใจให้อันนั้นให้ร่ำให้รวย
โดยโดยโดย
ให้ถูกเลขสามตัวเด้อ
ได้ได้ได้ <laughs> จะบอกเลขข่อยแม่มันนี่เจ้าฮู้จักบ่
เขาว่าชื่อเลขมาหลายคนอยู่ได้เขาว่า
โอ้อ่ะโอเคโอเค
เขาก็ว่าชื่อเลขมา
เอาโอเคพี่น้องเอ้ยจังใดก็คลิปนี้ก็เบาอีหลีต้องขอตัวลาไปก่อนจังใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์เป็นกำลังใจให้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อสบายดีพี่น้องสบายดีแน่สบายดี
สบายดี